อันนี้
เกิดอะไรขึ้นที่ตลาดน้อย
ใส่ไปกินดินเนอร์
ก็โอ้
ดินเนอร์ยามเย็นเกาอก
โอ้ยแค่ขาก็เข้าไม่ได้แล้วของหนูน่ะ
คงจะไม่ได้
โอ้เหมาะกับแม่ตอมเลยนี่
ยัดเข้าตรงไหนมันถึงจะเข้าได้
แม่นี่ใครนมใหญ่เห็นไหมเนี่ยมันทิ้งมาจากไหน
ใส่เปรักแน่นๆค่ะ กดไทยวิดีโอหน่อยเนี่ย
โอ้โห
โอ
ห้มุนนี่หมุนหมุน
ไม่ได้ไม่ได้
ใส่แล้วนะคะ
ยัดในเลยแม่ แม่บุญถินยัดในเสื้อน่ะ
ค่ะ
เอายัดในเลยบอก
จ้า
ค่ะ
โอ้โหให้เอายัดในเลย
เสื้อผ้ามาจากไหนเยอะแยะ
เยอะแยะมากเลย
เราต้องรอตัวใหญ่ๆนะคะ
พอหนู
เราจึงจะใส่ได้
ตัวใหญ่ๆก็
นาเอามาแจก
ค่ะ
อ้าวเหรอ
รังนี้กางเกงหมดเลย
เอามาจากบ้าน
กับกระโปรง เกงขาสั้น
เอ๊ะทำไมไซ
มาต่อยมาเอากางเกงขาสั้นนี่
ส์มาดูเล็กอ่ะฮะ
ก็พี่หนูนาเคยตัวเล็กไง
ยัดในแล้วมัน
อ๋อพี่หนูนาเคยตัวเล็กมาก่อน
ยูทูบเบอร์เริ่มมาลุมเลยครับ
แล้วแม่ตอมเคยตัวเล็กมาก่อนไหมครับ
ได้
เข้ามาต่อยค่ะ
มาได้คลิปแล้ว
แล้วเปลี่ยนมาเป็นได้อย่างนี้ได้ยังไงครับผม
เพราะ ยาคุมเท่านั้นเข็มเดียวเท่านั้นทำให้ฉันเป็นแบบนี้
หมอคนไหนจัดการหมอเลย
<laughs>
อะไรแม่
โอ
ใส่ได้ไหมหนู้ใส่
เกงนี่
สวย
ได้ไหมดูสิ
สวยเนี่ย
นี่ลายสวยลายสวย
ตัวนี้สวยใส่แล้ว
ได้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตัวใหญ่ๆเอามายื่นมาทางนี้
ตัวนี้ก็สวยดีราคาแพงด้วยนะ
คงจะได้อยู่
ตัวใหญ่ๆยื่นมาเด้อ
เอาให้น้องวิว
ภาพใส่คอได้เลย
ได้เนี่ยลายสวยลายสวย
นี่ก็สวยเนี่ย
ใหญ่ไหม
ค่ะ นี่กางเกงมาดามเจ้ยบ่เนี่ย
มันจะมีเหลืองนี่นะ
นี่ ให้มาดามเจ้ย
แม่บุญถิน้
โอ ยมาดามเจ้ยได้กางเกงอีกแล้ว
อ๋อหนูนาไป นี่ยีนหินแตก
แล้วป้าไทยบ้านเหรอให้ป้าไทยบ้านด้วยเด้อ
ค่ะ
เอาเลยไอ้ดอมเนี่ย
จ้ามาจาก
หนูจะใส่
ลองเลย
ต่างประเทศโอ้
ได้เหรอพี่ต่อ
นี่ไงป้าเทบ้านใส่สีนี้สวยนี่นี่
นั่นไงลายนั้นน่ะใส่เลยน้องปอน
ฝากยายหน่อยยายใส่ได้ยายกางเกงคนอ้วนหน่อย
มันจะไม่เท่เกินไปเหรอ
มันเกงใส่กับสูท
ยายตัวเล็กเนี่ย
ได้ดอกได้ดอกได้เลย มันเป็นเกงใส่กับสูทให้เขาไปแล้ว
อยากได้ มึง
เสื้อสูท
ยายหนูตัวเล็ก
ยายตัวเล็กเนาะเดี๋ยว
มีสกเกงหินลายมาจากมาเล
อ๋อนี่มาจากมาเล
ค่ะมีเสื้อผ้ามาจากมาเลด้วย
โอ
เดี๋ยว
เกง
้
นี้
ทำงานก็เยอะ
แม่ไทยบ้านใส่ได้ไหม
ใส่มันตัวใหญ่
แม่ไทยบ้าน
แม่บุญถินทำไมไม่เอาเกงสีดำในที่หนูนาวางตะกี้นี่
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ แม่มาทินเอาอะไรไปทำคออะไรนะไปมัดคอไปพันคออะไร
เอวใหญ่
เอา
พอดีซักแล้วไฮเตอร์มันโดนนิดนึง
ก็พันดู
วิธีวัดไซส์บ่
เกงใส่นอน
วัดไซส์
วิธี
สองตัว
ถ้าอันนี้ก็ได้อยู่
วัด กางเกง
ไม่เราจะเอากางเกงไปทำงาน
แต่นี่มันหลุดแล้ว
เนี่ยสีดำเนี่ยแม่ดาตัวน้อยๆน่ะ
นี่เกงทำงานอยู่นี่ จะเอากางเกงไปทำงานสีดำน่ะนะ อันนี้กางเกง
ถ้าแม่ดาใส่ได้ก็
เกาหลี
อ้าวเกาหลี
ยายหนูก็ใส่ได้
มีกระโปรงด้วย
ดูสิแม่ดา
ไม่ได้ใส่ได้แล้วนั่นน่ะ
ไปออกกำลังกายนี่เต้นแอโรบิกได้
นี่แหละนี่แหละสีดำนี่แหละ
เกงมีกระโปรง
ไทยบ้านก็เอาเลย
นั่นล่ะ
จะได้ไม่โป๊
เอาเลย
เพราะว่าเราน่ะ
ตัวนุ่งไม่ได้ ทำไมจะนุ่งไม่ได้
บังเอิญมันจะไม่มีของเด็กเนาะ เขาบอกว่า นี่ก็ ถ้าอยาก
ก็ไปนุ่งลองดู
อันนี้เลกกิ้ง นี่เลกกิ้ง
แม่บุญถินเล็กกิ้ง
จาก
เอาเลยแม่บุญถิน
เลกกิ้งตัวนี้ดีนะ
แล้วก็ใส่เสื้อยาวๆโปกก้นไว้
มันได้บ่ นี่ไม่ได้ใส่เลยตั้งแต่ซื้อมา
อืมถูก
นี่หลวม
ทำไมแม่บุญถิ่นได้เยอะแท้
อันนี้น่ะหลวม ใครจะเอาก็เอา
น้องปอนนะแม่ XL นะน้องปอนกางเกงสีดำน่ะ
ลังนี้เป็นกางเกงนะคะกางเกงกับ
เอ
ได้น้องปอนใส่
กระโปรง
XL น่ะนะที่ไม่ดาวางตะกี้น่ะ
ได้ น้องปอนใส่ได้อยู่เมื่อกี้เออนั่นแหละใส่ได้
นี่วัดดูคอก็รู้นี่หลวม
วัดใส่คอวัดใส่คอ
ถ้าวัดใส่คอได้
เออน้องปอนเอาสีดำนั่นแหละ
เอาเลยเอาเลย
วัดใส่คอสิ
มัดใส่คอถ้าหลวมใส่
พี่นุนาสั่งมาส่งมาจากที่ไหน
คอเป็นเอว ส่งมาจากบ้านพี่นุนาเอง
ส่งมาเอง
ได้ไหมนั่นแหละ
ส่งมาเองมาหาตัวเอง
ใส่เข็มขัดเข้าไป
ส่งให้ตัวเองส่งมาที่นี่
เพื่อมาแจกที่นี่
อ๋อ
ใส่เข็มขัดเข้าไป
ใส่ได้นี่ใส่ได้เพราะว่ามัน
โอ้ถ้าแม่ใส่ได้แม่เอาหมดแล้ว
เพิ่งแกะกล่องที่สอง
ทำไมเสื้อผ้าพี่หนูนาถึงเยอะขนาดนี้
เด็กๆมาแล้วเด็กๆมาแล้วลูกเด็กๆมาแล้ว
แกเป็นคนชอบซื้อเสื้อผ้า
เอ้ยเอาแม่ลูก
ชอบซื้อเสื้อผ้า โอ
เดี๋ยว
อีห้นูเอาแม่
ดูไปก่อนก็ได้ดูไปก่อนก็ได้
เอา นี่ไง
พี่นุนาเคยตัวเล็กขนาดนี้แหละ
น้องตองน้องตองน้องพลอย
โอ้โห
ไม่น่าเชื่อนะ
เอา ลองใส่ดิ
เชื่อไหมว่าพี่นุนาเนี่ยนี่
โอ้สวยเนี่ย
พี่นุนาเคยตัวเล็ก
นายยกตัวนี้สวยดียก เออนี่
น้องตองเอาเลยลูก
เอาน้องตอง
ค่ะ ค่ะ อันนี้น่าจะเด็กโต
มาเด้อมาเด้อมาเอาด้วยกันหลายๆคน
เอาลองไปใส่ พ่อดูดิ
ไหนไหน
เร็วๆใส่พ่อ
ไหนพี่นาโอ้เอ็ดเปรี้ยวอันนี้นะเอ็ดเปรี้ยว
เออ เออใช่เลย
พลอยเอาไปให้เอ็ดเปรี้ยวนะลูกนี่
เหมาะเลยเนี่ย
เอาไปให้พี่เปรี้ยวเลย
ตัวนี้ก็เป็นเสื้อโปรดพี่นุนา
เอาน้องพลอยเอาแม่น้องพลอย
เสื้อโปรด
น้องพลอยใส่ได้นี่ตัวนี้เนี่ย
สวยนะลูก
น้องพลอยไปแอนเรียกหรือเปล่านะ
เอาน้องเพชรน้องเพชรล่ะน้องเพชรยังไม่ได้
น้องตองน้องอะไรนะมาด้วยกันน่ะ
น้องนาเดีย
น้องนาน้องเพชรด้วย
น้องเพชรน้องเพชรให้น้องเพชรด้วย
น้องเพชรด้วย
เหมือนกันหมดคล้ายๆกันลายคล้ายๆกันเฉยๆซื้อจากร้านเดียวกันเป็นเสื้อจากมาเล ค่ะ
คือเสื้อผ้าส่วนใหญ่ซื้อตอนไปทำงานที่มาเลใช่ไหมครับ
แต่ไม่ได้ใส่
อ๋อหลายตัวนั้นยังไม่เคยใส่ด้วยนะฮะ
เพราะว่าพี่อ้วนก่อน อันนี้ก็เสื้อมาเล
อ๋อลายนี้ก็สวยเนี่ย
ใส่ก็ได้ซื้อแล้วก็ใส่ก็ได้
ลายสีสันสวย
อืม
ลุงวางอันไหนหลานลูกใส่ได้นะเอาเลย
ใส่ก็เอาเลย อันนี้ก็ใส่ได้อยู่
โอ้มันครับมันครับ
ดูได้ไง
ให้ยายให้ยาย
ยายใส่ได้
ยายหนู
โอ้ยายจะได้เปรี้ยวเลยงานนี้
ยายมาต่อยใส่ได้ยายมาต่อยตัวเล็ก
เออใช่ใช่ได้อยู่ได้
ได้ไหมพี่เสือ
ได้พอดีเนี่ยนึกภาพยายใส่แล้วน่ารักเลยเนี่ย
ยายมาต่อยเนาะใส่ได้
ได้เลยนะฮะ
สวยเลยตัวนี้
อันนี้ของผู้ชาย
นี่เสื้อน้องปอนดูลายนี้สวยน้องปอนไหนดูลายสวยดู
เฮ้ยมา
พี่ต่อพี่ต่อ
โอ้
นี่ลายนี้สวยนี่นะฮะโอ้ได้กันทั่วหน้านะฮะ
เอา ให้ตะวางกันดีเด้อ
อัน
ให้ตะวางให้ตะวาง
ให้ตะวางก่อน
นี้ยางกล้วยโดนเด้อดิเด้อค่อยไปตัดกล้วยที่วัดมาเลเซีย
ไหน เอาไหน เอามาสีขาวมา
เออ
ไม่เป็นไรสีขาว
ค่อยไปตัดกล้วยที่
เอาใครอยากจะได้ก็มาเอาเด้อ
ยางกล้วยโดนแค่นั้นเองมันมีวิธีซักออกอยู่นะ
อันนี้ก็ใส่นอนได้เสื้อใหม่ค่ะเสื้อใหม่
อันนี้พี่เสือเอา
เสื้อใหม่ยังไม่มี
พี่เสือพี่เสือสีขาว
อันนี้ใส่ได้อยู่
นี่ยังไม่มีใครใส่
พี่เสือเสื้อลอยหรือเปล่า
ฮะ
โอ้
เสื้อลอย
ไม่ใส่นอนใส่นอนใส่นอน
ตัว ดำๆก็ยังไม่มีใครใส่
นี่ไว้ใส่นอน โอเคโอ้ยผ้านิ่มมาก
อันนี้
โอ้ผ้านิ่มใส่สบายนะฮะ
ให้น้องวิวให้น้องวิวมา
ไป
ค่ะเก๋มากในแขนเก๋มาก พี่หนูนาก็อ้วน
<laughs>
นี่ใส่ไปวัดได้นี่ของพี่หนูนา
ไหนไหน
โอ้อันนี้นะเสือเอาไปใส่เสือนอน
มาพี่ยายหนูตัวเล็กๆน่ะตัวเล็กๆ
โอเคนะครับ
ใส่
แต่หนูจะเอาไปให้ยาย
ตัวนี้ก็เก๋ตัวนี้ก็เก๋นะตัวนี้
ยายได้
โอ้โหมันมีรู
แท็กซี่
<laughs> ยายเซ็กซี่เหรอ
EP 3
ถ้าตัวเล็กแบบนี้จะเอาไปให้
นี่
ใส่ได้ไหม
ยาย
ยายเซ็กซี่
ดูหน่อย
เนี่ยใช่เลยเนี่ย
นี่ก็
สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ
ต้องบ้านไทยบ้านแล้วแหละแบบเนี้ย
น้องปอนใส่เสื้อตัวนี้เลย
EP ที่3 นะครับ
นี่เหรอ
เออ
รีวิวเสื้อผ้านะครับ
มันน่าจะเป็นแหนม
จาก
เอาเลย
ยูทูบเบอร์นะครับผม
อันนี้ก็
เป็นแหนมเป็นแหนมน่าจะเป็นแหนม
นะคะซื้อจากร้านเดียวกันหมดเลยซื้อเป็นเสื้อผ้าจากมาเลเซียเนาะ
อืม
เออเนี่ย
ใครจะใส่ได้ก็มาเอาเด้อแบ่งๆกันไปมาต่อยก็ใส่ได้แม่ต้องมาต่อยใส่ได้
จริงๆสวยค่า ส่งจากไทยมามาเลจากมาเลไอ้ส่งจากมาเลมาไทยแล้วก็ส่งจากไทยมาไทยอีก
ไม่มาต่อยมันไม่เอา
โอ้โหจบเลยงานนี้
ค่ะนี่ฝากพี่จันหอมเนาะ ซื้อจากมาเลเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
จ้ะ
น้องปอน
อ้าวนี่มันสไตล์
แต่มันเป็นเสื้อ
มา
ของไทยนี่
ลาย
เออ
น้องปอนเอาเลย
อันนี้น่าจะฝากพี่จันหอม
อ๋อให้พี่หอมก็ได้
อ๋อ เอา
ฝากเจ๊หอมเนาะฝากเจ๊หอมเนาะ
แกชอบใส่สไตล์นี้
อืมอืม
ใส่ไม่ได้หรอกมันตัวเล็ก
นะอันนี้ก็เหมาะ
ใช่ไหม
อันเนี้ยเหมาะกับพี่จันหอมให้แกไปเป็นสไตล์ โอ
เพื่อนมันห้นาวนะ
ใส่ไปหา
ใส่
หอย <laughs> โอ้ได้ปูมาด้วย
ไม่ได้ใส่ไปไหนเลยใส่อยู่ที่บ้าน ก็เลย
นี่ใส่ไหม
ร่วงนะคะแอบเซ็กซี่ด้านหลัง
ขายต่อไหมเนี่ยเสืออยากกินปู
ใส่เกาะอกข้างหลัง
ชื่อเรือได้ปะ
เซ็กซี่ด้านหลังนะ
ไปกับอีเวสายบ่
คอกับหลัง
หอยงู
เนี่ย
เดี๋ยวมันตัวน้อยค่อยมา
หลังก็
โอ้ได้เสื้อผ้าไปใส่นี่เนี่ย
โป่งก็เอาอยู่บ่
ไปหาปลาไปหากบ
นี่เลยเราในกระโปรง
ก็ได้ด้วยนะครับผม
ใครจะเอาเสื้อผ้าเอาไหม
เอาลงมาเสียกระลังนี่
อะไรน้องวิวบอกไม่เอาของแกใส่
เลือกให้ยายต้อมเนี่ยตัวน้อยๆนะยาย
อันนี้ก็
เอาโกโก้ไลท์
เอาอันนี้อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
แม่บุญถินใส่แล้วเหมือนครูเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เอาไปนี่
<laughs>
ไอ้ว่างทำไมไม่เอาไปให้น้องตองนี่
ครูบุญถิน
ยายไหมยาย
นี่ลายนี่สวยเนี่ย
อ้าว